สวัสดีครับ ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ตกลงไม้
<laughs> สองสองครับ
<laughs> ตกลงไม้ออกแล้วเปล่า
ออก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  ก็ประมาณอย่างนี้อยู่แล้วนะพวกเราเวลามาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็สวัสดีคุณผู้ฟังนะครับก็พบกับเรานะครับสามทุ่มถึงเที่ยงคืนกับรายการสามมิติลูกทุ่งบันเทิงโดยดีเจต้นหินอ่อนและ
คือ ครับผม ครับ สามมิติลูกทุ่งบันเทิง ดีเจแนทเมทวี
ครับผมก็มาพบกันทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ
ครับผม
วันนี้ทำไมถึง ขึ้นมางงแงงงงแงงหรือว่ายังไม่ส่าง
เมายาเมายาดอง
<laughs> เมายากันยุง
<laughs> เมายาดอง
<laughs> เมายากันยุงอะไรประมาณนั้นก็นะครับอ่าฮะ
นะครับก็ เบอร์เดิมเบอร์เดิม
เบอร์เดิม
ไม่เคยเปลี่ยน
ใช่ถ้าเปลี่ยนล่ะ
เพราะ เพราะว่าเปลี่ยนไม่ได้ยังไม่ได้จ่ายค่าโทรศัพท์
<laughs> เขาจะตัดอยู่แล้วใช่ไหม
นะครับ ใช่แล้วศูนย์
ก็อย่าลืม
ศูนย์สองสามเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สามเก้านะครับแล้วก็ศูนย์สองสามเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่เก้า
นะครับ นะครับ อ่าฮะก็ยังไงก็แนะนำเพลง
ครับผม
วันนี้อาจจะไม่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 ได้ฟังเพลงมากสักเท่าไหร่เพราะวันนี้เรามีรายการที่ค่อนข้างเด็ดมาก
ครับ เดี๋ยวเราจะฟังข่าวซะส่วนใหญ่
ที่ที่เมื่อสักครู่ที่พี่เปิดเปิดเพลงให้ฟังไปก็คือเป็นอ่ามีกัญชา
ครับ
นะครับอกหักเพราะรักเมียอารมณ์เสียอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะวันวันนี้เรามีศิลปินที่อ่าค่อนข้างจะเป็นที่รู้จัก
หลากหลายใช่ไหมครับ
หลากหลายครับ กับรายการ
ก็
Cloning
ครับผม
นะครับตอนนี้
แล้ววันนี้ก็ผมก็ติดต่อเหมือนกัน พี่มีศิลปินมาผมก็ติดต่อศิลปินที่จะสัมภาษณ์มาเหมือนกันมัน
ครับผม
ครับผม
นะครับว่าเป็นใครอย่างไรนะ
ใช่มาจากทางเหนือนู่นแหละ
ทางเหนือ
ครับ
ทางเหนือนี่คือต้องอ่าไหลมากับเห็ดใช่ไหม
แล้วตอนนี้พี่พี่พี่ทราบว่าผมไปผมอินเทรนด์อยู่ในรถไฟครับผม
ในรถไฟ
<laughs> เล่นเองชงเอง
<laughs> ว่าว่าว่า ว่ามา
<laughs> ก็คือพี่พี่เคยขึ้นรถไฟใต้ดินนะเนี่ย
อ๋อเคยเคยเคย
ใช่ไหม
สองครั้งสองครั้ง
สองครั้ง เดี๋ยวนี้ผม
<laughs> หลายครั้งหลายครั้งหลายครั้งอยู่
เดี๋ยวนี้ผมผมจะทำทรงผมแนวเกาหลีด้วยไป
ผมเส้นไหนครับ <laughs> ไปจะหมดแล้วนี่
<laughs> หัวล้านเลย
จะไปจะไปเกาหลีด้วย
ตอนนี้ชื่อแนทจิมฮีนะ
ฮะ
ผมชื่อแนทจิมฮี
โอ้โห
พอได้ไหมจริงครับ
จริงเหรอ เกือบเกือบแล้วล่ะอีกนิดเดียว
แล้วผมมีชื่อไหมพี่เลือกด้วย
อีกอีกนิดเดียวได้กลับบ้านแน่
<laughs>
<laughs> โอ้โหจิมอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
ฮะ
จิมฮูได้ไหม
ไม่ได้จิมฮู
ไม่ ไม่หาใช่ไหม
ไม่หาต้องจิมฮี
ต้องจิมฮีโอเค
แล้วพี่ต้นผมเตรียมให้พี่ชื่อมาให้พี่ด้วย
ไม่เอาได้ไหม
มีชื่อมาให้เลือกบอก
จริงเหรอ
ดูเป็นไปดูหมอมาแล้วว่า
กี่เลือกกี่เลือกกี่เลือก
พี่ควรจะเลือกชื่อในแนวเกาหลีเหมือนกัน
เอาเหรอ
ครับ
ถ้าเกิดว่าชื่อเกาหลีแล้วจะดังจะรุ่ง
ใช่จะรุ่งแล้วก็
อือหือ
ไม่รู้ว่ารุ่งหรือรุ่งริ่ง แต่ชื่อแรกที่มีเตรียมมาให้พี่คือคุณลองกอง
โอ้โห ตอนนี้ราคาถูกด้วย
ใช่ ชื่อที่สองใช้ได้เลย ใช้ชื่อนี้เสร็จไปอยู่กับหลวงพ่อเลย
จริงป่ะ
พี่รู้จักจีวรป่ะจีวรที่ว่าดัง
จีวรโฮมอ่ะหรือว่าโฮมจีวร
ๆอ่าที่ แต่ของพี่ชายจีวร
ใช่ ดีนะดีนะชายชายจีวร
แล้ว
ไม่ใช่ชายผ้าถุง
มีอีกชื่อชื่อที่สาม
เยอะไปไหมอ่ะ
นั่งยองๆแต่ไม่รู้จะถึงพื้นหรอพี่
พี่อยากจะพี่อยากจะเป็นจีนมั้งอ่ะ
ไม่เอา
อยากเป็นจีนได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาเป็นแขกเลยครับ
จีเฉียงเฉียงอะไรประมาณนี้
ไม่เอา งั้นเอาไปเป็นบากันชองเนอะ
ฮะ
บากันชองแต่อย่าผวนนะ
บากันชอง
อืม
อ๋อถ้าถ้าผวนแล้วจะเมาเลยใช่ไหม
หมวนแล้วต้องไปถามพี่แอด พี่แอดอยู่ข้างนอก
<laughs> นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามนะครับอ่า
ครับ
วันนี้วันนี้มีมีอะไรที่ค่อนข้างหลากหลายจริงๆ
ก็ ใช่แล้วครับก็เบอร์เดิมนะครับศูนย์ สอง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า
แล้วก็
นะครับแล้วก็ศูนย์ สอง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า
เอาเป็นว่าหลังจากเพลงนี้แล้วเรามาอ่าเข้าพิธี
ครับ
เข้าพิธีที่เราจัดไว้ วันนี้วันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์
แล้ววัน วันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์ด้วยที่เราเปิดเพลง
อืมทำไมทำไมเขาต้องไหว้พระจันทร์ด้วย
ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาไม่ไหว้พระอาทิตย์ผมก็ไม่รู้
เนาะ
<laughs> ไหว้พระจันทร์
หรือแต่แต่ไหว้ราหูมีตอนนี้พี่มีของดำละ
นะ พระจันทร์นี้อยู่วัดไหนครับพี่
ฮะ
พระจันทร์นี้อยู่วัดไหนครับ
น่าจะใกล้ๆพระอาทิตย์นั่นแหละ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่บึงทองหลาง
น่าจะอยู่วัดสามัคคีป่ะ
<laughs> ครับคุณผู้ฟัง
พี่เห็นนะพี่
<laughs> คุณผู้ฟังครับก็เหมือนเดิมนะครับโทรมาต่อว่าอะไรก็ได้นะครับที่ศูนย์สอง
อ่าฮะถ้า
สาม เจ็ด เจ็ดศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า
อ่าฮะแล้วก็ศูนย์
ครับผม
สองสามเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่เก้าถ้าเกิดว่าจะมาติชมอะไรอย่างเงี้ยก็คือที่ที่แนทนะครับถ้าติเนี่ย
ครับ ครับ ถ้าติ
ถ้าเกิดว่าจะชมก็พี่ละกันเนาะ
ถ้าคิดว่าเราไม่โกรธก็ติมาเลยครับเยอะ
<laughs>
เยอะแยะมากมายตามสบายเลย
โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้แล้วก็มา เข้าพิธีการ
ครับ
นะครับในช่วงต่อไปหลังจากฟังเพลงนี้จบนะครับ
ครับผม
กับงานในเพลงที่ เป็นศิลปินทางเหนือนะครับ กับพี่ปัญญากตัญญูฟ้าสางที่พะเยา